หากคุณมองเห็นมันบนถนน คุณคงนึกว่าท่อหัวดับเพลิงนั้นสูงราวๆ เก้าสิบ เซนติเมตร แต่ว่าขนาดที่จริงของอุปกรณ์ที่ปล่อยน้ำให้นักดับเพลิงทำงานทั่วโลกนั้นใหญ่กว่านั้นสองเท่า ถ้าคุณนับหัวท่อที่มันอยู่ใต้ดินด้วยนะ ซึ่งปกติเราจะเห็นเป็นสีแดง และนั่นไม่ได้แปลว่าถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นดีไซน์ของทางเทศบาลเขา ก่อนอื่นเลย คือมันจะต้องสว่าง เห็นชัด เป็นสีที่สะดุดตา นักดับเพลิงจะได้เห็นได้ง่ายๆ หากต้องใช้มัน ทางเลือกของการใช้สีจะขึ้นกับว่าตัวหัวท่อนั่นน่ะเก็บน้ำไว้ได้เท่าไหร่ บางทีก็ขึ้นกับตำแหน่งสถานที่ด้วย แต่ว่านี่คือคำอธิบาย หัวท่อสีแดงจะปล่อยน้ำออกมา ห้าร้อย แกลลอนต่อนาที ส่วนสีส้มจะปล่อยออกมาได้ หนึ่งพัน แกลลอนต่อนาที สีเขียวปกติจะปล่อยออกมาได้ หนึ่งพันห้าร้อย แกลลอนต่อนาที และสีที่ปล่อยออกมาได้มากสุดก็คือสีน้ำเงิน ปล่อยน้ำได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แกลลอนเลยล่ะ เฮ้ยแฟนๆโบลิ่ง ตอนที่ลูกโบลิ่งของคุณมีรอยแตก มันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญสุดๆไปเลยใช่ไหม กลายเป็นว่ามันแตกก็เพราะว่าเก็บไม่ดี หรือว่าอุณหภูมิสูงขึ้นมาก ทีนี้มาว่ากันตรงๆ ไหนๆก็แตกแล้ว ไม่สงสัยหน่อยเหรอว่าในลูกโบลิ่งน่ะมีอะไร เพราะฉันเนี่ยสงสัยแน่ๆ มาดูกัน ลูกโบลิ่งนั้นมีแกนด้านในทำมาจากเมทัลออกไซด์ เหมือนกับออกไซด์แคลเซียมหรือเหล็ก เขาเอามาผสมกับเรซิน และมีตัวเร่งที่ทำให้ส่วนผสมแข็ง ดังนั้นทรงเหมือนหลอดไฟที่คุณเห็นในด้านในลูกบอลนั้นเป็นส่วนที่หนักที่สุด และเป็นส่วนที่ส่งผลให้ลูกโบลิ่งมันกลิ้งได้เวลาอยู่ในเลน เรื่องเดียวกันนี้ก็เหมือนกันเลยกับกระป๋องสเปรย์พ่นสี เวลาเราเขย่ามันจะมีเสียงแปลกๆด้านใน แต่ว่าอะไรกันแน่ที่อยู่ในนั้น เขาเรียกว่าลูกกลิ้ง แล้วก็เอาไว้ทำให้ส่วนผสมนั้นเหมือนเดิม แล้วรักษาสภาพนั้นเอาไว้ ซึ่งโดยปกติแล้วจะทำจากพลาสติก เหล็ก หรือเซรามิก มันมีหน้าที่พื้นฐานเอาไว้ให้เราเขย่าเพื่อให้สารในกระป๋องเข้ากันดี ก่อนคุณจะเอามาใช้กับพื้นผิวที่คุณเลือก เคยสงสัยไหมว่าขวดน้ำอัดลมทำยังไงถึงเก็บความซ่าได้นาน มันมีวงแหวนพลาสติกเล็กๆที่คอยทำให้ฝาปิดมันแน่นไง เขาเอาไว้ตรงนั้นเพื่อกันไม่ให้แก๊สไหลออก จึงทำให้ความซ่านั้นถูกกักเอาไว้ไม่ฟู่ออกมา ถึงแม้ว่าคุณจะเขย่ามันอยู่ในกระเป๋าทั้งวัน พูดถึงเรื่องสิ่งของที่เราเอาไว้ใช้ตอนหน้าร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่หมวกเบสบอลสิ ลองดูนี่ก่อนสักนิด แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่ามันมีกระดุมอยู่ด้านบนด้วยนะ มันมีหน้าที่จริงๆ หรือว่าเอาไว้เป็นดีไซน์สวยๆเฉยๆ ย้อนกลับไปในตอนที่คนใช้ผ้ามาคลุมศีรษะ บางคนก็บอกว่ากระดุมนั้นมีจุดประสงค์ เพราะว่าด้านบนหมวกแก๊ปที่รวบผ้าทุกด้านเข้าด้วยกัน กระดุมนี้จะเอาไว้ยึดโครงหมวกด้านบนให้เป็นชิ้นเดียวกัน ทีนี้พอมีความก้าวหน้าเรื่องผ้าแล้วเรื่องแพทเทิร์นออกแบบ กระดุมนี้เลยมีไว้เพื่อให้สวยเฉยๆ เอาไว้ปิดจุดที่ผ้าเชื่อมกัน หมวกแก๊ปของคุณบางทีอาจจะไม่มีกระดุมเลยก็ได้ แต่คุณคิดว่าหมวกแก๊ปจะสวยหรอถ้าไม่มีกระดุมน่ะ สำลีมีสองด้าน แล้วถ้าคุณมีเวลาสังเกตดูมันดีๆแล้วก็ คุณจะเห็นว่าที่จริงแล้วมันมีเนื้อต่างกันด้วยนะ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไม ด้านที่มีเนื้อหยาบหน่อยจะเอาไว้ใช้ทาเครื่องสำอาง ส่วนด้านเรียบเอาไว้ลบเครื่องสำอางไง หนอนหนังสือ อันนี้เราเรื่องของคุณเลย กระดาษหุ้มหนังสือหนาๆที่ปกติจะมากับหนังสือเล่มหนา คือไม่ได้เอาไว้ให้หนังสือดูสวย แต่ว่ายังเอาไว้เป็นที่คั่นหนังสือได้อีกด้วย แค่พับหน้าที่คุณอ่าน แล้วเอาไว้ข้างใต้ของด้านในปกกระดาษ เรียบร้อย รอบหน้าเวลาคุณไปหยิบเสื้อเชิ้ตตัวโปรดมา ให้ดูที่รังดุมอันบน มันควรจะเย็บเป็นแนวขวาง แล้วรังดุมอื่นจะเป็นแนวตั้ง กลายเป็นว่าเชิ้ตทางการนั้นถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ เพราะว่ารังดุมอันแรกและอันสุดท้ายนั้น เป็นเม็ดที่จะหลุดออกมาก่อนเพื่อนเมื่อวันผ่านไปแต่ละวัน พวกเขาก็เลยเปลี่ยนทิศวางรังดุม เพื่อให้เชิ้ตอยู่ทรงดูเรียบร้อยเข้ากับตัวก่อนที่คุณจะถอดมันออก ทุกวันนี้เรามีของหวานหลากหลายประเภทมาก จนแทบจินตนาการไม่ได้เลยว่าเราจะอยู่โดยไม่มีมันได้ยังไง คุณสามารถหาไอศครีมคุกกี้โดได้หลายแบบ หรือว่าแม้แต่เค้กคุกกี้ช็อกโกแลตชิพได้ทุกหัวมุมถนน แต่คุกกี้ที่นิยมนั้นไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เรื่องมีอยู่ว่าผู้หญิงชื่อรูธเกรฟเวกฟิลด์กำลังเตรียมทำคุกกี้ช็อกโกแลตรอให้แขกมาบ้าน แล้วก็นึกได้ว่าไม่มีช็อกโกแลตทำขนม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำคุกกี้สุดคลาสสิกเหลือแล้ว และเพื่อแก้ปัญหา เธอเลยเอาช็อกโกแลตกึ่งหวานที่เป็นแท่งมาสับเอา คิดว่าน่าจะปาดได้ทั่วเหมือนเป็น batter ปาดหน้า เพราะว่าเตาอบมันก็ร้อน มันออกมาไม่เป็นตามที่คิดหรอก แต่ว่าจะว่าไปก็ดีแล้วที่มันไม่ออกมาตามที่คิด เพราะว่านี่คือวิธีที่ขนมหวานสุดโปรดกินได้ไม่มีหยุดของพวกเราถูกผลิตขึ้นมาไงล่ะ ไหนๆก็พูดถึงของกินเล่นยอดนิยมกันแล้ว มันฝรั่งแผ่นนั้นมีอายุน้อยกว่าคุกกี้ช็อกโกแลตชิพซะอีก อย่างน้อยถ้านับกันตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย มีเรื่องราวมากมายอธิบายว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มีเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้ เชฟคนหนึ่งชื่อว่าจอชครูมที่อยู่ในนิวยอร์ก เอามันฝรั่งมากองรวมกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็คิดว่าอยากจะลองอะไรที่เป็นการปรุงใหม่ๆ เพราะว่าหนึ่งในลูกค้าของเขาไม่มีอะไรจะชมเฟรนช์ฟรายของเขาแล้ว ลูกค้าบอกว่าหนาไป อมน้ำมันไป เขาก็เลยคิดออกมาเป็นมันฝรั่งฝานบางเฉียบ แล้วเอาไปทอดจนกรอบเหลือง คนหลงไหลอาหารจานนี้กันสุดๆ แล้วก็ต้อนรับมันฝรั่งแผ่นบางกรอบครั้งแรกนี้กันอย่างเต็มใจ แล้วไอศครีมล่ะ ใครรู้บ้าง ถ้าเรื่องนี้จริงนะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ที่งานแสดงสินค้าโลกเซนต์หลุยส์ เจ้าของร้านไอศครีมคนหนึ่งไม่มีถ้วยจะเสิร์ฟแล้ว ก็เลยทำวาฟเฟิลให้เป็นทรงโคน แล้วที่เหลือก็คือเรื่องประวัติศาสตร์ โอเค ยอมรับก็ได้ว่าของเคี้ยวเล่นอย่างมันฝรั่งน่ะ มีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณแล้ว ดังนั้นจะมาเรียกว่าเป็นการค้นพบที่ปฏิวัติวงการก็คงได้ไม่เต็มปากนัก แต่ว่าหมากฝรั่งจริงๆที่เราซื้อทุกวันนี้นั้น กว่าจะมีก็ปาเข้าไปปลายยุค หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ แล้ว โดยผู้ประดิษฐ์มันขึ้นมามีชื่อว่าโทมัส อดัม เขาต้องการผสมสารต่างๆเพื่อให้ได้ยาง เขาพยายามแล้วพยายามเล่าแต่ก็ไม่สำเร็จ เขาเล่นกับชิโคที่เป็นสารตั้งต้นในการทดลองนี้ แต่กลายเป็นว่าผลออกมากลายเป็นเทรนด์ที่คนชอบกินเล่นกันซะนี่ ทุกวันนี้พวกเขายังใช้
เอาล่ะ มีเหตุผลที่รถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีห่วงอยู่ คุณไม่อยากเอาแจ็คเก็ตใส่ในรถเข็นข้างมันฝรั่งและหัวหอมหรอกใช่ไหมล่ะ แขวนไว้ที่ห่วงแทนสิ มันมีไว้เพื่อช่วยให้คุณจัดระเบียบในรถเข็นได้ดีขึ้น รถเข็นยังมีส่วนเจ๋งๆอยู่ที่ด้านล่างด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่รถเข็นของคุณเต็ม ก็แค่ยกมันขึ้นและใส่ตะกร้าสินค้าไว้ใส่ของเพิ่ม ยกชิ้นโลหะขึ้น วางตะกร้าของคุณบนแถบแนวนอนเหนือล้อ และยึดด้วยตะขอที่มีประโยชน์พวกนั้น หากคุณมีผักชีที่น่ารำคาญติดฟัน ลองใช้เคล็ดลับนี้สิ ใช้ไหมขัดฟันเฉยๆอาจจะเอาออกได้ยาก เพราะคุณต้องใช้แรงดึงมากขึ้น แค่ผูกไหมขัดฟันเป็นปมก็ใช้ได้แล้ว ลายในยาสีฟันอาจดูแปลกๆ มันเป็นแค่กลเม็ดทางการตลาดเท่านั้น ย้อนกลับไปในยุค เจ็ดสิบ แบรนด์ยาสีฟันชั้นนำได้เพิ่มแถบสีฟ้า เพื่อแสดงให้เห็นว่ายาสีฟันของพวกเขามีประสิทธิภาพเป็นสองเท่า แต่ยาสีฟันสีขาวธรรมดาก็ใช้ได้ดีพอๆกัน แต่ขนแปรงสีฟ้าที่แปรงสีฟันของคุณน่ะมีเหตุผลจริงๆ สีจะจางลงเรื่อยๆ เมื่อสีฟ้าจางหายไปก็หมายความว่าได้เวลาเปลี่ยนแปรงสีฟันแล้ว เคยสังเกตเห็นรูเล็กๆที่ด้านล่างของแม่กุญแจหรือเปล่า จุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่คือไว้ระบายน้ำออกเพื่อไม่ให้เป็นสนิม นอกจากนี้ยังเป็นที่สำหรับใส่น้ำมันหล่อลื่นแม่กุญแจด้วย หยดน้ำมันลงไปแล้วมันจะเปิดปิดได้ง่ายขึ้น สันขอบที่เหรียญไม่ได้มีไว้โชว์เท่านั้น มีคนเคยตะไบขอบออกแล้วเอามาหลอมเป็นเหรียญใหม่ แต่ด้วยการออกแบบใหม่นี้ทำให้สังเกตได้ง่ายๆว่ามีใครตะไบขอบออกไปหรือเปล่า ถ้าคุณยังคงมีปัญหากับการปอกเปลือกส้ม นี่เป็นอีกวิธีในการปอก เริ่มหั่นจากด้านบนและด้านล่างออก กรีดด้านข้าง แล้วดึงให้มันเปิดออก ส่วนแหลมๆที่ยื่นออกมาจากฝาครีมที่คุณชอบใช้นั้นมีหน้าที่ของมันอยู่ โดยปกติแล้วหลอดพวกนั้นจะถูกปิดผนึกด้วยฟอยล์ ถ้าคุณไม่อยากทำเล็บหักตอนที่พยายามเปิดมัน ก็แค่พลิกฝากลับแล้วก็กดลงไป แผ่นยางเล็กๆใต้ฝาขวดไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณดูว่าจะได้น้ำอัดลมฟรีตลอดชีพหรือเปล่า มันคือสิ่งที่ช่วยให้เครื่องดื่มของคุณอร่อยและมีฟอง ฝาปิดจะเก็บของเหลวไว้ด้านใน และแผ่นยางนี้ก็เก็บก๊าซไว้ด้านใน จนกว่าคุณจะดื่มมัน ฮ่าฮ่า ถ้าคุณใช้ด้านสีน้ำเงินของยางลบลบปากกา สมุดของคุณอาจมีรูเต็มไปหมด ด้านสีน้ำเงินมีไว้เมื่อคุณต้องการลบบางอย่างบนกระดาษหนาๆ มันใช้งานได้กับทั้งดินสอและแม้กระทั่งหมึก ตราบเท่าที่กระดาษหนาพอ กิ๊บติดผมของคุณอาจไม่อยู่กับที่ ถ้าร่องของมันไม่หันไปในทางที่ถูกต้อง มันควรอยู่ด้านล่างใกล้กับศีรษะอยู่เสมอ ยังติดไม่อยู่อีกหรอ ฉีดสเปรย์ฉีดผมลงบนกิ๊บก่อนที่จะติดผมสิ ขวดแก้วมักจะมีร่องที่ก้นขวด มันจะมีประโยชน์ถ้าคุณอยากทำท่าเทแบบเก๋ๆ วางนิ้วหัวแม่มือที่ร่องนั้น แล้วเทเลย ชื่อทางเทคนิคสำหรับรอยบากนี้คือ พันช์ ซองน้ำตาลที่ร้านกาแฟแถวบ้านของคุณพร้อมที่จะถูกเปิดด้วยวิธีใหม่และง่ายกว่าเดิม ดูสิว่ามันมีความสุขขนาดไหน ลองหักครึ่งตรงกลางซอง นิ้วของคุณจะไม่มีน้ำตาลติดอีกต่อไป และไม่มีเศษกระดาษเล็กๆอีกต่อไปด้วย แม้แต่กาแฟของคุณก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะ สำลีแผ่นกลมของคุณมีสายรัดอยู่ เพราะงั้นคุณก็เอามันแขวนไว้กับตะขอเกี่ยวในห้องน้ำได้ และไม่จำเป็นต้องเปิดปิดมันทุกครั้ง ลองดูที่ด้านล่างแพ็คสิ มันมีเส้นปรุอยู่ ฉีกเปิดอย่างระมัดระวัง แค่นี้ก็ได้แล้ว ลูกบิดประตูมักทำจากทองเหลือง ทองแดง หรือโลหะผสมทองแดงอื่นๆ ทำไมล่ะ ก็เพราะมันมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย จึงช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ไม่ให้แพร่กระจาย แค่ไม่กี่ชั่วโมง จุลินทรีย์ที่น่ารำคาญก็หายไปแล้ว แต่อย่าลืมล้างมือด้วยล่ะ มีเหตุผลที่ขวดมีคอยาว ให้ถือที่คอขวดไม่ใช่ที่ตัวขวด ถ้าคุณอยากดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ซิปสองอันมากไปหรือเปล่า ก็อาจจะ แต่มันมีประโยชน์ในฐานะอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมที่ชาญฉลาด แค่ล็อกมันเข้าด้วยกัน ตอนนี้ก็ไม่มีใครเปิดกระเป๋าของคุณได้แล้ว ไม่มีที่ล็อกหรอ คุณติดมันเข้าด้วยกันได้ด้วยเชือก หรือแม้แต่คลิปหนีบกระดาษ อะไรก็ได้ที่จะทำให้นักล้วงกระเป๋าทำงานได้ช้าลง กระดุมเม็ดเล็กๆที่ด้านหลังปกเสื้อใช้สำหรับติดเนคไทของคุณให้เข้าที่ คุณไม่อยากให้เนคไทของคุณหมุนไปมาหรอกใช่ไหมล่ะ ผู้ผลิตรองเท้าให้ความสำคัญกับลูกค้า รองเท้าวิ่งส่วนใหญ่จึงมีระบบป้องกันรองเท้ากัดพิเศษติดตั้งไว้ด้วย ฟังดูอลังการ แต่มันก็เป็นแค่รูเสริมด้านบนของรองเท้าผ้าใบของคุณ ทำห่วงตรงรูนี้โดยสอดเชือกจากข้างหลัง ไขว้เชือกรองเท้าของคุณแล้วร้อยเข้ากับห่วง จากนั้นดึงเชือกรองเท้าเพื่อให้เท้าเข้าที่ แล้ววิ่งได้เลย คุณจะพบซองเจลกันชื้นเมื่อซื้อกระเป๋า รองเท้า หรือแม้แต่ขนมขบเคี้ยว อย่าเพิ่งทิ้งมัน พวกมันดูดซับความชื้นส่วนเกินได้ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่รองเท้าของคุณชื้นเล็กน้อย ให้เอาเจลสักสองสามซองใส่ไว้ในนั้นข้ามคืน คุณอาจใช้แชมพูผิดมาตลอดทั้งชีวิตก็ได้ จริงดิ อย่าเทใส่บนเส้นผมของคุณ แค่เทใส่ที่รากผม โฟมที่เกิดขึ้นจะไหลลงมาที่เส้นผมของคุณ
มันมีเหตุผลที่แก้วไวน์มีก้านยาวนะ เพราะการจับตัวแก้วด้วยมือจะทำให้อุณหภูมิเครื่องดื่มเปลี่ยนแปลง และทำให้มันอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็ว และไหนๆก็อยู่กันในห้องครัวแล้ว ไปดูที่ตู้เย็นของคุณกันเถอะ ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะมีชั้นตรงประตูที่ถูกออกแบบไว้วางไข่ แต่ความจริงมันอาจจะไม่ใช่วิธีการเก็บไข่ที่ดีอย่างที่คิด อุณหภูมิบริเวณชั้นตรงประตูจะสูงกว่าอุณหภูมิตู้เย็นตามปกติ มันจึงไม่เหมาะสำหรับการใช้เก็บอาหารที่เสียง่าย เช่น ไข่หรือนม อย่าลืมเอาไปปรับใช้กับการไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครั้งหน้าด้วยนะ และไหนๆเราก็อยู่กันที่วัตถุดิบต่างๆในตู้เย็นกันแล้ว คุณรู้ไหมว่าการปล่อยให้อาหารเย็นลงก่อนแล้วค่อยนำมาแช่นั้นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ การทิ้งอาหารไว้ในอุณหภูมิห้องนานเกินสองชั่วโมงจะทำให้มันบูดหรือเสียได้เร็วขึ้น เพราะงั้นรีบแช่ให้เร็วที่สุดนะ แค่ดูให้แน่ใจว่าคุณแบ่งมันในปริมาณน้อยๆ เพื่อให้อาหารเย็นเร็วขึ้นหน่อย นั่นอะไรอยู่ในตู้เย็นอีกนะ ช็อกโกแลต อืม แบบนี้ไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะในฤดูอะไรก็ตาม โปรดจำไว้ว่าอย่าเก็บช็อกโกแลตในตู้เย็น อุณหภูมิต่ำๆข้างในตู้เย็นจะทำให้มันเสียรสชาติไป แล้วก็คงไม่มีใครอยากกินช็อกโกแลตแข็งโป๊กหรอกใช่ไหม มาที่มื้อเช้ากันบ้าง คราวหน้าถ้าคุณอยากต้มไข่ ให้ลองใส่เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาลงในหม้อขณะที่น้ำเดือด มันจะทำให้ปอกเปลือกไข่ได้ง่ายขึ้น อีกวิธีคือให้กระเทาะเปลือกไข่ด้านหนึ่ง จากนั้นเปิดก๊อกน้ำรด กระแสน้ำจะช่วยให้ปอกเปลือกได้เร็วขึ้นเยอะเลย แถมยังไม่ต้องเลอะเทอะอีกด้วย ชอบกินน้ำปั่นไหม คิดว่าคุณคงไม่รู้แน่ๆว่าเราควรใส่วัตถุดิบต่างๆลงเครื่องปั่นยังไง ให้เริ่มด้วยของเหลว จากนั้นค่อยตามด้วยของแข็ง การเคลื่อนที่ของของเหลวที่หมุนวน จะช่วยให้คุณได้มื้อเช้า หรือของว่างที่มีเนื้อสัมผัสเนียนและอร่อย หลังจากนั้นคุณก็สามารถล้างเครื่องปั่นได้ง่ายๆด้วยการเติมน้ำยาล้างจาน ผสมน้ำ แล้วก็เปิดเครื่องปั่นอีกสักรอบ ไม่ต้องใส่น้ำยาล้างจานเพิ่มอีกนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปมันอาจจะทำให้แผ่นเหล็กของเครื่องปั่นเสียหายได้ ถ้าคุณกำลังมีอารมณ์อยากกินแซนด์วิชเนยถั่วอยู่ แต่เนยถั่วมันแยกชั้นกันอยู่ โดยที่มีน้ำมันอยู่ด้านบน ให้ลองเก็บมันด้วยวิธีที่ถูกต้อง โดยการวางกระปุกเนยถั่วกลับด้าน เท่านี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำมันแยกชั้นออกจากเนยถั่วแสนอร่อยได้แล้ว ชอบกินสเต็ก แต่ไม่เคยทำให้มันสุกได้ทั่วกันใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นเพราะคุณรีบกินมันเร็วเกินไป คุณต้องพักเนื้อไว้หลังจากที่สุกตามชอบก่อนสักสิบนาที ก่อนที่จะตัดมันกิน การใช้มีดที่เหมาะสมก็ทำให้ผลลัพธ์แตกต่างกันด้วย มีดคมๆจะช่วยให้คุณไม่สูญเสียน้ำฉ่ำๆที่แทรกอยู่ในเนื้อ เวลาทำพาสต้า คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมช้อนตักสปาเกตตี้ถึงมีรูอยู่ตรงกลาง เรื่องมีอยู่ว่าคุณสามารถใช้รูนั้นกะปริมาณพาสต้าต่อหนึ่งคนได้ เท่านี้คุณก็จะสามารถกะได้ว่าควรต้มเส้นเยอะแค่ไหนให้พอกับซอสมารีนาร่าของคุณ เวลาที่ใช้กระทะเคลือบผิว อย่าใช้อุปกรณ์ผัดทอดโลหะเชียว ให้ใช้แบบไม้หรือพลาสติกแทน โลหะนั้นไม่เหมาะกับพื้นผิวกระทะของคุณ และมันจะทำให้พื้นผิวเงาวับของกระทะเสียหายได้ คุณเป็นหนึ่งในคนที่ชอบเอากับข้าวเหลือเป็นมื้อเย็นหรือเปล่า ก็ทุกคนละมั้ง เทคนิคง่ายๆไว้ใช้อุ่นอาหารด้วยไมโครเวฟก็คือ ให้เกลี่ยอาหารให้กระจายจนทั่วๆขอบจาน เพราะไมโครเวฟถูกออกแบบมาให้อุ่นอาหารด้วยความร้อนที่เท่าๆกัน ซึ่งจะทำไม่ได้ถ้ามันรวมกันอยู่ตรงกลาง เคยลองหยิบลูกอมทิกแท็กให้ออกมาจากกล่องทีละเม็ดไหม ก็แค่วางกล่องไว้ในแนวขวาง มันจะมีช่องที่ถูกออกแบบมาอยู่ด้านบนให้หยิบได้ง่ายๆ ไม่ต้องเขย่าสุดแรงแบบบ้าคลั่งอีกต่อไป ถ้าคุณอยากฟังเพลง แต่ไม่มีลำโพงอยู่รอบตัวเลย อย่าเพิ่งเครียดนะ ให้วางโทรศัพท์เอาไว้ในแก้วหรือถ้วย มันจะช่วยกระจายเสียงและทำให้คุณได้รับประสบการณ์อย่างที่ต้องการเลยล่ะ ถ้าแบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณหมดตอนที่คุณกำลังรีบล่ะ มันมีวิธีทำให้ชาร์จแบตได้เร็วขึ้นอยู่นะ เพียงแค่เปลี่ยนโหมดให้เป็นโหมดเครื่องบิน เท่านี้ รับรองว่าแป๊บเดียวก็ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรามักเก็บโทรศัพท์ไว้ในที่ต่างๆมากมาย ทั้งในกระเป๋าเสื้อผ้า เป้ หรือใต้หมอน ดังนั้นเศษหรือปลอยผ้าอาจจะเข้าไปติดอยู่ตรงรูชาร์จแบตได้ เพื่อความปลอดภัย ให้ปิดเครื่องก่อนทำความสะอาด คุณอาจจะใช้อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดรูชาร์จแบต ลำโพง หรือไมโครโฟนโดยเฉพาะก็ได้ แต่ต้องทำอย่างเบามือ โต๊ะของคุณสวยดีนะ แต่รู้ไหมว่าขาเล็กๆที่อยู่ด้านหลังแป้นพิมพ์มีไว้เพื่อให้คุณเห็นปุ่มต่างๆได้ชัดเจนขึ้น อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณสามารถพิมพ์ได้โดยที่ไม่ต้องมองแป้นพิมพ์แล้วก็ไม่ต้องดันมันออกมาใช้ก็ได้ เพราะการวางแป้นพิมพ์แบบนี้ส่งผลเสียต่อข้อมือ ถ้าต้องพิมพ์เป็นระยะเวลานาน ถ้าคุณชอบจัดแจงสิ่งต่างๆ และชอบที่จะใช้กระดาษโพสต์อิทแปะ เวลาที่ต้องดึงมันออก อย่าลืมว่าจะต้องดึงจากทางด้านข้างเท่านั้น เพื่อไม่ให้กระดาษม้วนงอ เราต่างก็รู้สึกปวดหัวเวลาที่ต้องเก็บข้าวของ โดยเฉพาะผ้าปูที่นอน วิธีง่ายๆที่จะช่วยไม่ให้สลับกันคือการเก็บผ้าที่เป็นเซตเดียวกันไว้ในปลอกหมอน นอกจากมันจะทำให้คุณหยิบใช้ง่ายขึ้นแล้ว เวลาวางมันไว้บนชั้นก็ยังดูสบายตาอีกด้วย มาที่การเก็บเสื้อผ้ากันบ้าง หลายๆคนมักใช้ไม้แขวนเสื้อที่ทำจากไม้กันเป็นหลัก นอกจากจะใหญ่แล้วก็หนักกว่าแบบพลาสติกแล้ว มันยังช่วยป้องกันแมลงได้ด้วย จำข้อนี้ไว้ด้วยนะ โดยเฉพาะการเก็บชุดสำหรับฤดูหนาว คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมรองเท้าวิ่งถึงมีรูเกินมาอยู่หนึ่งรู ตรงที่อยู่ตรงข้อเท้าคุณไงล่ะ อืม จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะ ยิ่งคุณผูกเชือกรองเท้าแน่นเท่าไหร่ โอกาสที่เท้าจะพองก็น้อยลงเท่านั้น เพราะงั้นต้องใส่รองเท้าที่เหมาะสม และใช้รูส่วนเกินนั้นผูกเชือกให้แน่นขึ้นก่อนที่จะไปวิ่งกันด้วยนะ เสื้อเชิ้ตของคุณมีความลับอยู่เหมือนกันนะ ด้านในของเสื้อตรงกลางระหว่างหัวไหล่จะมีห่วงเล็กๆไว้ให้คุณใช้ห้อยเสื้ออยู่ สำหรับเวลาที่หาไม้แขวนเสื้อไม่เจอสักอัน
คุณเคยสงสัยไหมว่ารูหลายรูที่อยู่ด้านบนของรองเท้าวิ่งคุณมีไว้ทำไม มันออกแบบมาเพื่อให้คุณผูกเชือกรองเท้าได้หลายแบบ แล้วก็มีประโยชน์เวลาที่คุณต้องเอามาใช้แทนอย่างอื่น เช่นก้าวพลาด หรือว่าเจ็บเท้า แถมคุณสามารถเปลี่ยนลุคของรองเท้าได้ตามที่คุณอยากเปลี่ยน หากคุณใช้ปกหนังสือที่ให้มากับหนังสือเป็นที่คั่น ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด มันจะช่วยคุณไม่ต้องพับมุมหนังสือให้เสียหาย แต่จุดประสงค์หลักของปกหนังสือ คือช่วยไม่ให้หนังสืองอเสียหาย ยกตัวอย่างเช่น คุณทำน้ำผลไม้หกใส่ หรืออาหารหกใส่หนังสือตอนอ่าน กล่องใส่ทิกแท็กนั้นมีปล่องเล็กๆ อยู่ตรงฝาด้านบน เพื่อที่คุณจะได้เททิกแท็กออกมาได้ทีละอัน ถึงแม้ว่าว่ากันตรงๆแล้ว ไม่มีใครทำแบบนั้นหรอก เราส่วนใหญ่จะเทพรวดออกมาหมด แล้วก็ยัดทิกแท็กที่เกินกลับลงกล่องไปแทน รอยหลุมยางที่คุณเห็นระหว่างเส้นยางรถนั้นมีไว้เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง ขอบที่ยกขึ้นมานั้นบอกคุณว่าความสูงของดอกยางคุณมีเท่าไหร่ หากรอยบุ๋มและขอบยางเท่ากันแล้วก็ นั่นคือเวลาที่คุณจะต้องไปหาร้านเปลี่ยนยางให้เร็วที่สุด แต่ถ้ารอยบุ๋มยังอยู่ใต้ระดับดอกยางแล้วก็ คุณจะไม่เป็นอะไร แล้วรูที่เหมือนตะแกรงดำๆบนหน้าฝาไมโครเวฟเอาไว้ทำอะไรล่ะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเกราะฟาราเดย์และมีไว้เพื่อป้องกันรังสีไมโครเวฟหลุดลอดออกมา และเปลี่ยนห้องให้เป็นกรงฟาราเดย์หากรังสีไมโครเวฟหลุดออกมาได้ อาหารคุณจะไม่สุกทั่วกันเหมือนกัน ดังนั้นใช่แล้วกรงมันไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อให้เราดูอาหารตอนกำลังปรุงได้ลำบาก แต่เพื่อให้มันเก็บพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าไว้ด้านในได้ต่างหาก แล้วไขควงที่เข้าคู่กับประแจล่ะ ให้เอาประแจมาคลุมปลายของไขควง เพื่อคุณจะได้เพิ่มแรงหมุนมันได้ไง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหัวไขควง ถึงออกแบบมาแบบนั้น ถ้าคุณเจอมุมแปลกๆ ให้เอาวิธีนี้มาช่วยได้ คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องที่พูดปากต่อปากกันมาว่า ด้านสีฟ้าของยางลบนั้นเอาไว้ลบปากกาได้ ผิดถนัด จุดประสงค์ของมันคือเอาไว้ลบดินสอต่างหาก แต่ต้องเป็นกรณีที่คุณเขียนอะไรไว้บนกระดาษเนื้อหนานะ ด้านที่เป็นสีฟ้าจะลบรอยเปื้อน ที่คุณเห็นหลังจากใช้ด้านสีชมพูแล้วเช่นกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมส้มตามซูเปอร์มาร์เก็ตถึงมาในถุงตะข่ายสีแดง มันเป็นกลเม็ดเอาไว้เพื่อให้ส้มดูมีสีส้มขึ้นไปอีก แล้วทำให้คุณอยากซื้อไงล่ะ มีคำแนะนำเพิ่มเติม อย่าทิ้งถุงตะข่ายทันที ผูกมันแล้วคุณจะได้ที่ขัดหม้ออันถนัดมือ เอาไว้ขัดอ่างล้างจาน หรืออุปกรณ์ในครัวต่างๆ กับจานก็ได้นะ คุณจะเห็นว่าลูกกอล์ฟมันไม่ได้เป็นทรงกลมดิก ผิวของมันมีรอยบุ๋มอยู่ทั่ว เป็นอะไรที่ลูกกอล์ฟไม่ได้มีเสมอไป มีอยู่จุดหนึ่งที่นักกอล์ฟที่มากประสบการณ์ เมื่อเวลาผ่านไปจะเห็นว่าลูกกอล์ฟเก่าๆ ที่มีรอยบุ๋มพวกนี้แหละ จะตีได้ไกลกว่า รอยพวกนี้จะทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนเล็กๆ ในอากาศรอบลูกกอล์ฟซึ่งจะช่วยลดแรงดึง ดังนั้นผู้ผลิตเลยเริ่มผลิตลูกกอล์ฟที่มีรอยบุ๋มเพื่อมันจะได้ลอยไปไกลขึ้นและเร็วขึ้น บางทีคุณอาจจะสังเกตได้ว่าไม้จิ้มฟันมีรอยบากด้านบน เอาไว้เพื่อสุขอนามัยเพราะว่าเวลาคุณหักมันออกมา คุณจะได้เอาไม้จิ้มฟันวางไว้ได้ แล้วมันก็จะไม่ไปโดนพื้นผิวใดๆ ลักษณะอีกอย่างเพื่อความปลอดภัยที่คุณจะได้เจอ รอบนี้อยู่ในรถของคุณนั่นเอง มันคือปุ่มที่เอาไว้แตะกระจกมองหลังนั่นเอง คุณจะได้ไม่แสบตาจนมองไม่เห็น ถ้ารถด้านหลังเปิดไฟสูงใส่ ปุ่มเล็กๆนี้ช่วยคุณควบคุมลำแสงที่ส่องมาจากด้านหลัง ฟีเจอร์นี้ปรากฏขึ้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่ในต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์มาตรฐานในรถบรรทุกและรถยนต์ส่วนใหญ่ คุณเห็นรูเล็กๆบน ไอโฟน คุณไหม อยู่ติดกับกล้องหลัง มันคือไมโครโฟน และมันมีไว้เพื่อให้โทรศัพท์บันทึกเสียงได้ เวลาที่คุณหันกล้องโทรศัพท์อีกด้าน สายไฟบางอันจะมีแท่งกลมยาวหนาๆ อยู่ไปทางปลายสายไฟ เขาเรียกว่า ferrite core หรือ choke เป็นออกไซด์เหล็กที่มีแม่เหล็ก เอาไว้ช่วยหยุดการรบกวนของแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูง ยกตัวอย่างเช่น คุณจำเสียงเหมือนคลื่นรบกวนแหลมๆ เวลาคุณเอาโทรศัพท์ไปใกล้ลำโพงได้ใช่ไหม ซึ่งมันจะรบกวนการโทรศัพท์คุณ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสายไฟที่มีแท่งกลมๆนั้นมีประโยชน์มาก เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันอะไรแบบนี้ได้ คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมเป้หรือกระเป๋าเดินทางต้องมีซิปสองอันกันหมด มันสะดวกกว่าและเปิดง่ายกว่าถ้ามีสองซิป แต่ไม่ใช่แค่นั้น คุณสามารถเอาซิปสองอันที่ว่ามาล็อกด้วยกันได้ เพื่อให้ของในกระเป๋าปลอดภัย คุณรู้ว่าห้องน้ำในสถานที่สาธารณะเป็นยังไง อย่างเช่นในห้าง มันจะมีช่องว่างใหญ่ๆอยู่ด้านล่างใช่ไหม หลักๆเลยมันเอาไว้ให้อากาศถ่ายเท ประตูแบบนี้ทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้น หรือเอาไว้เช็คว่ามันว่างอยู่หรือเปล่า เวลาคุณต่อคิวรอ นอกจากนี้ถ้าคุณติดอยู่ในห้องน้ำแล้วล็อกเกิดเสียขึ้นมา คุณจะได้มีทางหนีออกไปได้ แค่คลานออกมาเอง เคยสังเกตเห็นปลายมีดคัตเตอร์ว่ามีพลาสติกไหม แล้วก็มีที่วัดบนนั้นด้วย เพราะมันจะใช้ได้หลายครั้ง โดยที่ปลายจะคมตลอด คุณสามารถแกะรอยขั้นใบมีดได้ด้วยปลายพลาสติกพวกนี้นะ แล้วคุณก็สามารถเลื่อนตัวมีดแล้วก็เอาปลายคมๆมาไว้ด้านบนได้ หากคุณมีเวลาสักนิด ลองสังเกตรถเข็นเวลาไปซื้อของดู โดยเฉพาะตรงส่วนที่ไอ้กางออกมาได้ คุณอาจจะเห็นว่ามันมีห่วงเหล็กออกมา มันออกแบบมาเพื่อปกป้องของในตะกร้า แล้วคุณก็สามารถเอาถุงที่ใส่ของนิ่มๆ หรือแตกง่ายมาแขวนไว้ได้ จะได้ไม่ต้องเอาไปปนกับของแข็งๆให้มันบี้ ยกตัวอย่างเช่นขนมปัง หรือว่าของที่บอบบางอย่างเช่นไข่ แก้วกาแฟหลายอันมาพร้อมกับโค้งที่ก้นแก้ว ให้วางลงบนตะแกรงบนเครื่องล้างจาน วิธีนี้จะทำให้น้ำไม่ขังอยู่ในตัวแก้ว แก้วคุณจะได้แห้งสนิทเวลาออกมาจากเครื่องล้างจานยังไงล่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนของแม็กเฟอรี่ คุณอาจจะสังเกตได้ว่ามีช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆอยู่บนปลายช้อน มันมีไว้เพื่อไปเสียบกับเครื่องทำแม็กเฟอรี่ชนิดพิเศษ ที่จะผสมไอศครีมคุณกับท็อปปิ้งรสโปรดเข้าด้วยกัน ตัวเครื่องจะมีแท่งออกมาให้สอดเข้าไปในปลายช้อนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ได้ แล้วก็จะใช้ช้อนคนจนทั่ว แล้วคุณก็ได้ช้อนนั้นไป เพื่อลดความเลอะเทอะระหว่างทำไอศครีม เข้าใจคิดดีเนอะ